และเราก็มาถึงห้องที่เราจะมา move out กันละค่ะทุกคน ปล่อยเช่าห้องไปหนึ่งปีไม่เคยเข้ามาดูเลยว่าสภาพห้องจะเป็นยังไง เอาจริงๆคือลุ้นเพราะว่าเราไม่ได้เจอห้องนี้มาหนึ่งปีแล้ว เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันว่าสภาพห้องหลังจากปล่อยเช่าไปหนึ่งปีจะเป็นยังไงค่ะ โหทุกคนคืออยากให้ทุกคนเห็นมากเลยคือสภาพห้องอ่ะเหมือนกับหนึ่งปีที่แล้วห้องแบบเรียบร้อยมากเรียบร้อยจนเรารู้สึกว่าเขาได้อยู่ในห้องหรือเปล่านี่ถือว่าแบบเป็นความโชคดีมากๆนะคะแต่ทีนี้ก่อนที่จะไปเช็คห้องกันสิ่งที่ต้องเตรียมมาเลยก็คือเรื่องของ เฟอร์นิเจอร์ list อย่างที่จิ๊บแจ้งไปแล้วว่าเวลาปล่อยเช่าห้องเนาะต้องมี เฟอร์นิเจอร์ list เพื่อมาเช็คค่ะว่าสภาพห้องเป็นยังไงเฟอร์นิเจอร์อยู่ครบไหมทำ เฟอร์นิเจอร์ list แล้วต้องมี defect list ด้วยนะคะว่ามีส่วนตรงไหนที่มันมี defect ก่อนที่เราย้ายเข้ามาอยู่ก่อนหรือเปล่านะคะก็เดี๋ยวเราไปเช็คความเสียหายกันคือจะเช็คตั้งแต่แบบตู้เย็นเครื่องซักผ้าเตาไฟฟ้ายังสภาพดีไหม ในส่วนของห้องนั่งเล่นนะคะที่เป็นประเด็นกันเยอะมากเลยก็คือเรื่องของโซฟงโซฟานะคะหรือว่าโต๊ะกลางนั่นแหละที่มีประเด็นแบบบางทีมีลูกเล็กแล้วก็แบบลูกขึ้นไปแบบว่าโหกระหน่ำโซฟานะคะประหนึ่งว่าเป็นเครื่องเล่นนะคะบางทีทำให้โซฟาเนี่ยพังอย่างที่เจอบ่อยอีกอย่างหนึ่งก็คือในห้องนั่งเล่นส่วนใหญ่เขาจะแขวนล่งแขวนรูปใช่ไหมคะนี่ค่ะทุกคนปัญหาอันนึงคือการเจาะรูโดยผู้เช่าบางคนเขาอยากมีประติมากรรมของเขานะคะก็เจาะรูเต็มไปหมดเลยถ้าเกิดเราเห็นในคงในข่าวอะไรใช่ไหมว่าโหห้องผู้เช่าอยู่แล้วห้องเยินทุกคนอย่าไปเชื่อข่าวมากเพราะเรื่องจริงดราม่ากว่านั้นของพังไม่พอนะคะบางทีเนี่ยเกิดความเสียหายไปข้างห้องอย่างเช่นลืมปิดน้ำน้ำเนี่ยไหลไปท่วมห้องอื่นนอกจากจะไม่ได้กำไรแล้วเราต้องเสียเงินในการที่จะไปซ่อมห้องคนอื่นด้วยค่ะ
อย่างนี้แปลว่าพี่จิ๊บก็ต้องควักเงินตัวเองจ่าย
อาตกรเดี๋ยวต้องบอกเลยนะทำใจแต่เดี๋ยวนี้ค่ะมีทางเลือกที่ดีกว่าก็คือการทำประกันค่ะทุกคนประกันให้เช่าหายห่วงอย่างนี้คือตอนแรกอ่ะพอเราได้ยินตัวประกันตัวนี้มาเนี่ยมันก็จะมีแบบหลากหลายแผนมากเลยนะคะแพ็กเกจเล็กสุด สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทคุ้มครองถึง สองแสน บาทแล้วก็มี สามพันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาท ห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทคุ้มครองสูงสุดถึง ห้าแสน บาทแล้วเขาคุ้มครองอะไรบ้างก็จะมีเรื่องอะไรอ่ะเครื่องนอนนะคะเบาะนอนผ้าห่มหมอนหรือว่าเครื่องตกแต่งต่างๆรูปพงรูปภาพเมื่อกี้หรือพวกโต๊ะกินข้าวเก้าอี้พังบ่อยมากรวมถึงแบบเลี้ยงน้องหมาน้องแมวเล็บเต็มเลยจ้ะเบาะหนังทิ้งค่ะสองตัวนะคะมูลค่าก็สองตัวรวมกันจริงเกือบหลักหมื่นเพราะฉะนั้นถ้าทำประกันตัวนี้ไว้ก็คือคุ้มครองเลยเนาะและนอกจากนั้นสิ่งที่คุ้มครองอีกคือเครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องซักผ้าตู้เย็นไมโครเวฟ
พี่จิ๊บคะไอประกันที่พี่จิ๊บแนะนำเมื่อกี้
ค่ะ
มันเหมาะกับใครบ้างอะคะพี่
จริงๆแล้วนะคือมานั่งคำนวณแล้วทุกคน สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทหาร สามร้อยหกสิบห้า วันตกวันละหกบาทคือถามว่าใครทำได้บ้างคือทุกคนทำได้นะอย่างเช่นผู้เช่าอยากจะเช่าแต่กลัวว่าห้องมีความเสียหายเกิดอุบัติเหตุก็ทำได้ปีละ สองพัน กว่าบาทนะคะหรือว่าเจ้าของห้องอยากที่จะทำนะคะก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันแล้วก็ที่สำคัญที่สุดนายหน้าค่ะหรือว่าเอเจนต์ปล่อยเช่าอสังหาไม่อยากที่จะต้องมาเป็นผู้ไกล่เกลี่ยรับผิดชอบในส่วนที่เราแบบ control ไม่ได้นะคะก็สามารถที่จะใช้ประกันตัวนี้ได้เช่นเดียวกันค่ะ